อันนี้เป็นห้องน้ำ ลูกค้าทำมาจากช่างกันไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มาให้เราปิดด้านท้าย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ ตามมาเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดครัวด้านใน นะครับ ที่ลูกค้านำมาให้ อันนี้เป็นห้องน้ำเขา จะเป็นอย่างนี้ นะครับ มีประตูเก็บของใต้ซิงค์อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างหน้า ซิงค์ล้างมือ ฝักบัวเขาจะอยู่ตรงนี้ นะเดี๋ยวลูกค้าไปติดตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นเหมือนกัน ครับ แล้วก็นี่ตู้แช่ เปิดประตูหลังก่อน ใช้พื้นที่ได้เต็ม นี่ก็จะปิด เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน ตามส่วน